สวัสดีจ้าญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ลูกเณรจะได้นำนิทาน เรื่องหนึ่ง มาเล่าให้ฟัง คือเรื่อง ชายหนุ่มผู้ระลึกชาติได้ ไปฟังกันเลยจ้า กระท่อมน้อยหลังหนึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขา คนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมนั้นมี3คนด้วยกัน คือ พ่อแม่และลูกชายคนหนึ่ง อาชีพของครอบครัวนั้น ก็คือ ล่าสัตว์ป่าและเก็บของป่าไปขายนั่นเอง เมื่อลูกชายโตเป็นหนุ่ม เขาได้ตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญ ซึ่งเขาจดจำมาแต่ชาติปางก่อน เขาชวนพ่อบุกเข้าไปในถ้ำต้องห้ามแห่งหนึ่ง เพื่อขนทองคำจำนวนมหาศาล ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ตั้งแต่สมัยอดีตกาล ในชาติก่อนเขาเคยเกิดเป็น พญางูจงอาง เฝ้าสมบัติเหล่านั้น เมื่อฝ่าความมืดและความอับชื้นของอุโมงค์ เข้าไปในถ้ำจนถึงจุดหมาย เขากับพ่อต้องยืนตกตะลึงกับแสงสะท้อนจากทองคำบริสุทธิ์ ที่ยังไม่ทันได้สัมผัสความบริสุทธิ์ของทองคำเหล่านั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสัตว์ เลื้อยคลานขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง พุ่งเข้าฉกสองพ่อลูกอย่างรวดเร็ว สมองของชายหนุ่ม นั้นบันทึกได้ดีเฉพาะเรื่องทองคำ แต่ ไม่มีความจำว่า วิญญาณของ นางพญาจงอางคู่รักเก่า ยังรอคอยเขาอยู่ด้วยรักอันมั่นคง อีกทั้งนางยังจำได้ดีว่า คนที่ปลิดชีพ ผัวของ นาง ที่ริมห้วยคราวนั้น ก็คือชายแก่ที่มาด้วยกัน นั่นเอง ในที่สุดทั้งสอง ก็มาจบชีวิตลงในถ้ำ เพราะ การระลึกชาติได้ของผู้เป็นลูกชาย นั่นเอง จบนิทานเรื่องชายหนุ่มระลึกชาติได้ ฟังแล้วเป็นอย่างไร ก็ให้เก็บไปคิดบ้างนะคุณโยม เอาละ คิดดีทำดีก็ย่อมได้ดี เสมอ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะในคลิปต่อไป